ฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจากไลม์สโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีน ปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน 24 ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้
Focus Special สนับสนุนโดย มิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน Sport Focus ในช่วงของ Focus Special ครับเราจะไปโฟกัสกันที่เรื่องของการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับเพราะว่าแม้ว่าในช่วงนี้การแข่งขันเรือยาวประเพณีนี่จะ เริ่มหมดลงไปทุกทีทุกทีแล้วมาสู่ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีคู่หนึ่งครับที่แข่งขันกันเมื่อต้นประมาณปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่เทศบาลตำบลโพสังโคหน้าวัดกลางท่าข้ามนะครับอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีคู่ประเภทเรือยาวไม่เกิน30ฝีพายหรือว่าประเภทเก่งเล็กถ้าเป็นมวยก็บอกว่าเป็นประเภทพิมพ์นิยมนะครับระหว่างสาวน้อยชุติมนต์พรพระแก้วนะครับกับเรือสิงห์ปทุมสาวน้อยชุติมนต์พรพระแก้วก็เป็นเรือเจ้าถิ่นจากวัดพระนอนจักรีนะครับฝีพายนั้นก็ใช้ฝีพายจากเจ้าถิ่นนั่นแหละครับในขณะที่สิงห์ปทุมเป็นเรือดีจากทนายความท่านหนึ่งของจังหวัดปทุมนะครับที่ได้แสดงสปิริตส่งแข่งไม่ว่าจะเป็นเรือ เล็กเรือยาวใหญ่55ฝีพายนี่ <laughs> ใจสู้เจ้าของเป็นทนายความด้วยนะครับแล้วก็ ในเที่ยวแรกเนี่ยอยู่ทางร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำน้ำเงินนั่นก็จะเป็นสาวน้อยชุติมนต์ พรพระแก้วทีนี้เขาชื่อบางทีเขาจะผสมแล้วก็ใช้ชื่อยาวนิดหนึ่งแต่ว่าการแข่งขันนั้นสุดยอดดุเดือดนะครับมี การแข่งขันให้ดูทั้งภาพช้าตีตารางกันเลยครับว่าเข้าแพ้ชนะกันกิ๊ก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 ลองไปชมครับในเที่ยวแรกครับ
เอาละเว้ยมาแล้วจ้า กระจุยกระจายกระเจิงกระเจิงกระเจียวกระเจิงเป็นการผายชิงถ้วยพระบรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี30 ฝีพายลองน้ำแดงลองน้ำแดงอร่วยเหลือเก่งสิงห์ปทุมวัดช้างปทุมธานีฝีพายสามเราทัพเจอไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมในน้ำเรือเก่งพรพระแก้วลัวสาวน้อยชุติมนต์ไล่บทไล่เบียดต่างคนต่างพายต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยี้เอาละไว้สิงห์ปทุมจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นพ้นหรือไม่พ้นสู้กันยิ้มตาสู้กันยิ้มตาทุกฝีพายทุกฝีพายมีคุณค่ามีคุณค่าต่างคนต่างดึงต่างคนต่างกระชากใบพายกันมาเต็มที่บีกมาบีกันมาเต็มไรบีกันมาเต็มไรมองกันนะว่าใครนำใครมองกันนะว่าใครนำใครยังไม่บอกยังไม่บอก
ว้าแล้ว200 เมตรสุดท้ายบอลฉีกความมันครับเอาแล้วครับไอหมาบ้าแห่งลูกน้ำเดียวในน้ำถึงน้ำหนักวันนี้ผลหรือว่าสาวน้อยชุติมันกับผลแก้วให้แรงแจงลีลัดปัดไปเบอร์สิงห์ปทุมทนายโชคชัยอ่างแก้วปทุมธานีรู้ตัวเป็นเราไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้พยายามกลับไปไหมเอาแล้วหัวเรือเสมอกันแล้ว
เอาละเว้ยถ้าเสมอกันแล้วแม่งก็โคตรจะมันละเว้ยไม่รู้ว่าความมันจะออกที่ใครความมันจะออกที่ใครไม่ว่าจะเป็นสิงห์ปทุมกับสาวน้อยสิงห์ปทุมกับสาวน้อยสาวน้อยไหลมาสิงห์ปทุมสาวน้อยปทุม
สิงห์ปทุม
สาวน้อย
สาวน้อย
ปทุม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 หัวเข้าเส้นชัยโอ้โห
สาว เส้น ชัย
ลิเกลิเก
เอาระเว้ยมาแล้วจ้า ไอ้คู่นี้อันตรายต่างคนต่างพายต่างคนต่างบอลต่างคนต่างเบียดล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสาวน้อยจุติมนต์สาวน้อยจุติมนต์พอแก้วได้นี้เที่ยวนี้ได้10,000ถ้าทำได้แต่ว่าใครไม่เจอเจอสิงห์ปทุมล่องน้ำน้ำมันพายบอลพายเบียดต่างคนต่างพายต่างคนต่างพี่ต่างคนต่างขยี้มองตามสายตาสาวน้อยจุติมนต์พรพระแก้วจะหนีพ้นไม่พ้นเอาไม่เอา10,000ลอยอยู่กันหน้าสู้ไว้สู้ไว้
สู้อยู่แล้วแต่จะสู้ได้หรือไม่ได้สู้ได้หรือไม่ได้มาดูกันตอนต่อไปตอนต่อไปดูที่ว่าสาวน้อยจุติมนต์ผอมพระแก้วจะหนีพ้นหรือไม่พ้นในเมื่อสิงห์ปทุมไล่เบียดมาไล่เบียดไล่บี้ไล่ตีแรงแสงกันจีน้ำไปฟองไฟวัดกระจุยกระจายกระจุยกระจายจับตาจำตากันไม่ได้นะบอย
เอาละโว้ย200 เมตรสุดท้ายมันฉีกหัวมันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสาวน้ำพิมันภายแรงแจงดีดีแล้วป่าไฟเมื่อเรือที่บ่อสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมใส่แกสีบิ๊กฮะล่องน้ำอย่างนั้นล่องกันสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมจะทุกกันไล่บอลไล่บี้ไล่กันยี่ไล่กันยี่สาวน้อยสาวน้อยหนีก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได
แสงได้หรือ้ไม่ได้100 เมตรเหลืออีก100 เมตรขนาดนี้ดูเอาต่างคนต่างบดต่างคนต่างบีต่างคนต่างเสียดสีแล้วสิงห์ปทุมจะขึ้นแซงสิงห์ปทุมจะขึ้นแซงแต่ว่าสาวน้อยสาวน้อยไปสาวน้อยสิงห์ปทุมแซงหนีสิงห์ปทุมแซงหนีสาวน้อยไล่สาวน้อยไล่สาวน้อยบีสาวน้อยบีสิงห์ปทุมหนีเข้าเส้นชัย
เข้า
ขอเสียงตบมือหน่อยครับพี่น้องครับโอ้สุดยอด
ขอแสดงความยินดีกับเรือสิงห์ปทุมด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหสู้ทุกย่านน้ำสู้ทุกสนามทีเดียวนะครับแต่ว่าความสำเร็จที่ได้มาเนี้ยก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรือสิงห์ปทุมนั้นจะเป็นเล่นในประเภทเรือใหญ่ยังไงก็ตามครับปีหน้าก็ต้องติดตามชมกันในความมันอย่างนี้ครับนี่คือเรื่องราวของ Sport Focus ในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอบคุณครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับรถจักรยานยนต์ Honda บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัดและ Hilux Revo ที่ได้ช่วยกันสนับสนุน รายการ Sport Focus ด้วยดีเสมอมาวันนี้ผมอาจใจทัดกุลพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ